จะเป็นยังไง ถ้าเรากลับไปเล่นรถแข่ง tamiya ตอนนี้ ใครทันบ้าง
นี่ทุกคนพี่แม็กเจอพี่โจ๊กชวนเข้าวงการแล้วนะทุกคนเขาบอกว่าตัวนี้คือตัวที่เขาแข่งกันนะทุกคนใครที่เป็นเด็กยุค 90 เนี่ยน่าจะทันเกือบทุกคันเลยนะราคาเริ่มต้นก็ไม่แพงนะทุกคน4แบงค์แดงเองนะฮะนี่ทุกคนคันนี้ Magnum Saber ถ้าชอบสีแดงๆหน่อยก็จะมี Sonic Saber นะโอ้ยคันนี้โคตรเท่ทุกคนเจ้าของรถนะฮะน้องโกนะโอ้ คันนี้ก็เท่นะทุกคน คันนี้เท่จัด คันนี้ก็สวยนะ400กว่าบาทไม่แพงนะ แล้วก็จะมีพวกมอเตอร์นะทุกคน นี่มีล้อด้วยฮะ ล้อสีแดง แม็กทองก็มาจังหวะนี้ มอเตอร์มันต่างกันยังไงพี่ แต่ละสีแต่ละราคาเนี่ย
เออ เขาจะไล่ไปเลยความแรงก็อันนี้ฝั่งนี้ก็แรงสุดแรงก็แพงเนี่ยมันก็ไล่ไล่ไล่ลงไปก็คือฝั่งนู้นก็จะเบาสุด
อ๋อ อันนี้ก็จะแรงสุด ยิ่งแพงยิ่งแรงใช่ไหมพี่ แล้วเหมือนน้องเห็นข้างหลังมันมีอะไรนะครับพี่ เหมือนที่ข้างหลังนี่ครับ พวกข้างหลังนี้มันคืออะไรพี่
มันก็เป็นพวกอะไรสีสีที่แบบมาสมมุติว่า body เขาเป็นสีดำก็เปลี่ยนเป็นสีสีแบบเนี้ย
อ๋อ
เนี่ย frame
อืม อ๋อนี่เป็นเฟรมรถเขาใช่ไหม
มันเสริม
แต่พวกนี้คือ อ๋อไอ้พวกนี้จะเป็นกระเป๋า
อันนี้เป็นกระเป๋าอันนี้เป็นที่เก็บอะไรเนี่ยที่เก็บมอเตอร์นี่
โอ้โหดู ทุกคน
เก็บมอเตอร์
เห็นไหมแก้วพวกนี้ก็คือเกินรถไปแล้วนะ
นี่
อ๋อ ต้องมีอันนี้ด้วยสมัยนี้ สมัยก่อนคือมือมันไม่ได้แรงเนาะสมัยก่อนเนาะแล้วของพี่ชายนะชวนผมเข้าวงการหน่อยดูซิว่าพี่ชายหมดไปเท่าไหร่
มือนะมือ
นี่คือของพี่โจ๊กหมดเลยนะทุกคน นี่พี่โจ๊กนะ พี่โจ๊กคนที่ซื้อรถให้พี่แม็กเมื่อกี้นะฮะ เจ้าของค่ายอาร์ตทอยโฮลี่แอนมีวันนี้แหละคือวันที่พี่เจรู้ราคา อันนี้คันนี้เท่าไหร่ก่อน เดี๋ยวเพิ่ง
คันนี้น่าจะประมาณ7-8 พันได้มั้ง
คันนี้แต่งหมด 7-8 พันรถเท่าไหร่แล้วพี่
รถ400
<laughs> เอาคันนี้อ่ะคันนี้เท่าไหร่พี่
คันนี้ก็ประมาณ7-8 พันเหมือนกัน
รถ400เหมือนกัน
เออ
นะข้างหลังบอกใช่หรือเปล่านะ
7,000
คันนี้เท่าไหร่เอาแบบที่พี่เจไม่ด่า
คันนี้จะประมาณ10,000
คันนี้10,000
เอออันนี้ก็ประมาณหมื่นกว่า
พี่แม็กไม่รู้ราคานะแต่ถ้าใครเล่น Tamiya อยู่มาบอกทีนะครับผมมันยกขึ้นได้ด้วย
ครับนี่ว่า นี่ประมาณ20,000
อันนี้20,000นะฮะนี่ข้างหลังบอกนี่คันนี้เท่าไหร่หมดไปครับพี่
นี้ประมาณ4-5 พัน
4-5 พันโอ้สวยมาก3คันนี้พี่เขาบอกเป็นเฟรมเดียวกันนะครับอันนี้ประมาณ
เนี่ยมัน
3,000 เนาะ
อันนี้เป็นอะไรที่แบบในร้านยังมีขายอยู่มันก็จะไม่ได้แพงมาก
ทั้งโต๊ะเนี่ยถ้ารวมมูลค่านี่ 50,000 up นะทุกคน เกินด้วยนะมันลองได้ไหมมัน test ได้ไหมคันละ 8,000 ที่พวกพี่แต่งเนี่ย
ได้สิ ได้สิ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ตึกธนิยะใช่ไหมพี่ตรงสีลมนะครับเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าตึกธนิยะก็มีลาน
ได้
Tamiya ด้วยนะทุกคนใครที่กำลังหาที่เล่นนะครับไม่มีรางเล่นอะไรอย่างงี้ก็มาได้เลยนะที่นี่ทุกคนนู่นนะทุกคนพี่เขากำลัง วิ่งอยู่นะฮะนู่นๆเห็นไหม นี่ฮะทุกคน รางที่นี่นะฮะอยากจะบอกว่า รางใหญ่มาก โอ้โหเสียง
ไป มา
มา ว้าวไปแล้วฮะ โอ้โดดโดดโดด โอ้ยตีลังกา โอ้
ต้องเบรกก็แรง
โอ้ยหลุดโค้งนู่นอีกแล้วทุกคน หลุดโค้งไปแล้ว หนึ่งสองสามลุย โอ้หลุดโค้ง